สารคดี2 นาที เสนอตอน ข้าว ข้าวเป็นเมล็ดพืชในสกุลข้าวที่พบมากในเอเชีย ข้าวเป็นธัญพืชซึ่งประชากรโลกบริโภคเป็นอาหารสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทวีปเอเชีย ข้าวเป็นธัญพืชซึ่งมีการปลูกมากเป็นอันดับสองของทั่วโลก รองจากข้าวโพด หลักฐานพันธุศาสตร์แสดงว่า ข้าวมาจากการนำมาปลูกเมื่อราว 8,200 ถึง 13,500 ปีก่อน ในภูมิภาคแม่น้ำจูเจียงของจีน ก่อนหน้านี้ หลักฐานโบราณคดีเสนอว่า ข้าวมีการนำมาปลูกในแม่น้ำแยงซีของจีน ข้าวแพร่กระจายจากเอเชียตะวันออกไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้ ข้าวถูกนำมายังทวีปยุโรปผ่านเอเชียตะวันตก และทวีปอเมริกาผ่านการยึดอาณานิคมของยุโรป ข้าวจัดเป็นอาหารหลักของคนทุกชาติทุกภาษา เพียงแต่ข้าวที่กินนั้นจะต่างชนิดกันออกไป อาจเป็นชนิดที่แปรรูปจากข้าวชนิดต่างๆ เช่น ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ซึ่งล้วนแต่เป็นธัญพืชจำพวกข้าว ประเทศไทยเรานั้นจัดข้าวอยู่ในอาหารหลักหมู่ที่2 ให้สารอาหารคาร์โบไฮเดรต นอกจากนี้ยังมีพวกวิตามิน B1 B2 ฟอสฟอรัส แคลเซียม ทองแดง และเหล็ก เป็นแหล่งที่ให้กำลังงานและความอบอุ่น จะเห็นได้ว่าประชากรบนโลกส่วนใหญ่ยังคงบริโภคข้าวทุกวัน เพราะข้าวนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกาย